เฮ้ยนิ่งๆเงียบๆในโพสเงียบๆอย่าเดินอย่าเดิน
มันมาแล้ว
อย่าเดินนะ ให้มันไปตีกันหลังเมืองก่อน
เฮ้ย
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่ลาเต้ดิ
เฮ้ยใครวิ่ง
ยังรับไม่ได้
เพื่อนเรามา
เงียบๆเงียบๆในโพสเงียบ
ไหนอะ
มีผีข้างหลัง
ๆมันวิ่งไปหลังโพส
นี่อ่ะไหนอ่ะไอ้ เอ้า โอ้เอาอีกแล้ว <laughs> หมดแขน หมดแขนครับ
หมดแค่
<laughs> หมดแคนไหนอ่ะไหนอ่ะไอสัตว์เป็นไงไหนอ่ะไอ้เหี้ยนี่ไงล่ะ
เอาเลย กลับบ้านนอนแบบ
เดี๋ยวกูเข้าไปตายด้วย
เอาเร็วเร็วเดี๋ยว เร็วเร็วเหลือ20 วิจะได้ลงคลิปเร็วเข้ามาตาย <laughs> เข้ามาตาย เข้ามาเลยเข้ามาเลย มันอยู่ห้องไหนมันอยู่ตรงไม่อยู่ห้องไหนอยู่ห้องนอกอยู่ห้อง เอาเออ <laughs> โอ้ยตีรัวด้วยสัตว์ นี่ครับนี่ครับโปครับนี่ครับโปครับนี่โปโปโป
เออ
แม่งชอบของเลยสัตว์